วันนี้ก็วันที่ 29 สิงหาคม 2568 เมื่อนี้ก็จะพามาทำบุญสังฆทานเพล วัดโนนสูงบ้านนาคอมอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลจ้า เมื่อนี้พามาทำบุญเนาะจ้ะเนาะเมื่อนี้มาฮอดแล้ว มาฮอดโรงครัวเพิ่นละบาดนี่เฮาก็จะมา เข้าโรงครัวเพิ่นเนาะเอาแนวอาหารการกินเข้ามาหาเพิ่น ผู้หนึ่งเขาก็หนึ่งเด้พี่น้อง หนึ่งเขากันฮ้อน นี่แกงหน่อไม้หม้อบางใหญ่เด้อจ้ะเด้อ หน่อไม้บ้านเฮาช่วงนี้หน่อไม้หลายเนาะ ช่วงนี้หน่อไม้กำลังออกหลายเอาหน่อไม้มาทำกับข้าวทำอาหาร นี่จ้ะนี่คือเป็นอาหารหวานข้าวจ้ะเป็นอาหารหวาน จัดไว้ ในมุมนี้เนาะมุมนี้ก็จะเป็น อาหารหวานจ้ะ อาหารหวานมามุมนี้จะเป็นผักเด้อจ้ะเด้อ มามุมนี้จะเป็นผัก จะเป็นผักเป็นหญ้าเป็นขนมจีน ค่ะมุมทางนี้ มามุมทางนี้เพิ่นก็กำลังจะตำพริก ตำพริกไว้ทา ตำมะละกอ เดี๋ยวเพิ่นจะตำพริกตำงาเพิ่นจะไปซุปเนาะจ้ะ ซุปใบมะม่วง เคยกินบ่จ้ะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ด ใส่เส้นใส่หอย หลายอย่าง นี่คือโรงครัวเพิ่นเนาะ แม่ครัวก็ซอยกันอย่างขมักเขม้นเลยพี่น้อง ซอยกันอย่างขมักเขม้นมามุมทางนี้พามาชมมุมทางนี้มุมทางนี้ก็ กำลังเตรียม ตำส้มตำจ้ะส้มตำภาคอีสานเฮาขาดบ่ได้ก็คือ ส้มตำจ้ะแม่นจะ จัดงานหยังขึ้น ก็คือขาดบ่ได้คือส้มตำจ้ะส้มตำอีสานขาดบ่ได้ต้องมีทุกงานเนาะ งานใดขาดส้มตำถือว่าบ่ งานนั้นบ่จบจ้ะ แม่ครัวก็หลายจ้ะเขาซอยกัน งานบุญสังฆทานช่วงเข้าพรรษาเนาะช่วงเข้าพรรษานี่ก็จะไปทุกบ้านทุกบ้านเดี๋ยวยายติ๋งก็จะ มาอัปเดต ให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อว่ามื้อนี้สังฆทานบ้านใดอำเภอใดเนาะจ้ะเนาะแต่กับจังหวัดอุบลเฮานี่ละแต่ว่าก็เป็นคนละอำเภอบางมื้อก็ไปอำเภอเขมราฐบางมื้อก็ไปอำเภอนาตาลเนาะ
3แม่วิไลผล
มันจะมีทุกมื้อเดี๋ยวยายติ๋งจะมาอัปเดตให้เบิ่งทุกมื้อเด้อจ้ะเด้อ จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทุกมื้อว่ามื้อนี้ไปบ้านใดบ้านใดคือมื้อนี้เฮากับมาบ้านนาคอมอำเภอนาตาลเนาะจ้ะเนาะนี่วัดเพิ่นเด้อจ้ะเด้อนี่วัดเพิ่นก็จะโอ้ยสวยงามเด้พี่น้อง นี่ก็เพิ่งมาปีแรกคือกัน บ่เคยมา
10
เพิ่งมาปีแรกนี่ วัดเพิ่นก็จะสวยงามเป็นบ้านหมู่บ้านบ่ใหญ่แต่ว่าวัดเพิ่นสวยงาม ทางนี้ทางเป็นโรงครัวเพิ่น ผู้คนก็กำลังมาหลายจ้ะกำลังมาหลายยกพระเขา ยกพระเขาซอยกันจ้ะยกพระเขาซอยกันจากโรงครัวขึ้นมาศาลาจ้ะเอามาไว้
แต่ว่าจังว่าเขาถวายเนาะ
ถวายภัตตาหารเพลจ้ะเอามาไว้ถวายพระสงฆ์และแขก
ทำพิธีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่คือยกมาไว้ถวายพระสงฆ์เด้อจ้ะเด้อ
ครับจับก่อน เพิ่นว่าเนาะ
ก็ตอนรับแขกก็คืออยู่โรงครัวจ้ะเดี๋ยวอัน
ของเจ้าของนางตกแต่งนางเด้อ
พระสงฆ์เพิ่น
งุ้มใบเหลืองเนี่ยสภาครอบครัวเจ้าเป็นเมืองไปทางน้ำให้ผู้เมืองจะเด้อเด้อไปทางเหนือให้มีผู้ต้องหา
ฉันเพลแล้วเฮาก็จังอัน เตรียมต้อนรับแขกเนาะ นี่ กำลังยกพระเขาจ้ะยกพระเขาซอยกัน
ย่างลงอาบน้ำให้มีผู้หลวงนำช่วย อวยข้างขวางซ้ายสบายบ้างนอนนอนรับให้เจ้าเงินพัน
พอออกเนี่ยออก
นอนฝันให้เจ้าเงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าเงินแสน
ซอยกันระวังเด้อจ้ะเด้อ
แบนไปเลยแบนมาออกจากบ้านเลยพ่อเงินนะครับเด้อ
เพราะว่ามัน ย่านมันลื่นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเปียกแน่ฝนตกเมื่อคืนนี่
เพราะจะเห็นคิดเนี่ยพ่อจะพาให้พี่น้องมีความสุขความเจริญสู่สู่คนเอากันมาเสียบต้นเงินเนาะพี่น้องเนาะตามแรงศรัทธาของเฮาทำ5
เมื่อคืนนี่ฝนตกก็ย่านเปียกเทื่อลื่น เพราะว่ามันเปียกเหยาะๆแน่
บาท10 บาทก็ได้แต่ว่าพี่น้องเนาะจะบอกว่ามาทำบุญท่านเนาะพี่น้องเนาะ
คือบ่ฮับกันเอาจ้า ฮับกันเอามันจะบ่ได้ลื่นนะจ้า
อันนี้เนี่ยเพิ่นจะเอาว่าสังฆทานพี่น้อง มาเสียบต้นเงินก็จะได้พลา
แต่แน่แต่ว่าโรงครัวกับศาลาบ่ไกลกันเนาะ ถ้าไกลกันก็จะลำบากแน่นี่จ้า
สาธุทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเข้ามา ไว้ถวายพระสงฆ์เนาะจ้ะเนาะย่อพระเขาเข้ามา
ผู้ที่ผมประกาศไว้กะเตรียมตัวด้วยครับว่าดีครับเนี่ยเอาพยาบาล
จะซอยกันดีแบบนี้ละจ้าบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา จะมีความสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
สมมติว่าพ่อใหญ่ เอาได้ พ่อใหญ่ ได้อย่างไหม
กำลังยกพระเขาซอยกัน